ไข่ไก่สามฟอง
ใช่
คืออาจารย์ให้ให้ทำเองเลยเหรอคะ
นี่ก็กำลังจะทำก็มันอันเดียวกันกับเมื่อเช้าแหละเพียงแต่มันเปลี่ยนจากไอ้ส้มมาเป็นไอ้นี่เฉย
สาธิตนี่ไง อันนี้เป็นอ๋อ
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
นึกว่า
แล้วก็ตีเลย
ตีเลยเพราะ
ตีให้
อ่าคนตีแข็งแรง
อะไรนะ สีมันเปลี่ยนเป็นสีนวล
ค่ะ
นะคะตีให้เปลี่ยนเป็นสีนวล
ค่ะ เมื่อกี้มีไข่น้ำตาลสองอย่างนะ
นะ
ค่ะเหลือ เอส พี
เอส พี เอาเข้าไปด้วย
เรื่องต้องสาม
ไข่
เลยค่ะ
อย่าง
น้ำตาลเอสพี
เอส พี เอาเข้าไปด้วยเลย
ช้าๆ
ค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ใช้
อืม
เดี๋ยวก็ทำ เตรียมเตรียมให้เสร็จเลยตัวนี้ ค่ะ
อืมอืม
นี่นะคะว่า นี่เลย นี่เลย ร่อนแป้งรอเลยนะคะ
ค่ะ
ร่อนแป้งรอเลย
ก็รู้ว่า อ่าให้เขาบอก
ร่อนแป้งใส่ผงฟูเข้าไปในแป้งเลยนะคะโอเค
ผงฟูอยู่ในนี้
อ๋อเหมือนกันเลย
พ่อขึ้นเร็วจังเลยสีออก
อ่า
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
คนปั่น
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
แล้วก็ละลายเลยเททีละสายเหมือนกัน
ค่ะ พอพอเขาเปลี่ยนสีแล้วปุ๊บก็ ใส่พวกที่เป็นของเหลวนี่ลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
มีโกโก้มีนมมีอะไรใส่เข้าไปเลย เหมือนเดิมนะคะเนยเนยเราจะต้องหยอดใส่
ละลาย
หยอดใส่
นะคะ ค่ะหยอดใส่ เพราะว่าถ้าเป็นพวกเค้กเนื้อเดียวกันเขาก็วิธีการเขาก็จะเหมือนกัน
คล้ายกันเลย
ค่ะวิธีการเดียวกันถ้าเป็นชิฟฟ่อนเขาก็วิธีการเดียวกันพวกนี้
หอม
หอมกาแฟนะกาแฟโกโก้หอมมอคค่า ได้แล้วค่ะได้แล้ว
น่าใส่ครับ
ใส่เลยลดลด speed ลง ลด speed ลง
ลด
อ่า
อ่า
ลด speed ก็
ใส่
ตัวมันก็
ไม่ใช่ speed
โกโก้ ใส่นม
นมโกโก้แล้วก็นม
ใส่นม
ค่ะโกโก้นมเพราะว่ามันอยู่ในนั้นหมดแล้วน้ำร้อนโกโก้กาแฟ แล้วกลิ่นกาแฟเอาเข้านี่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
น่าจะ
กลิ่นกาแฟเข้ายัง
ครับ
ค่ะ
โอเค
ใส่แล้วครับ
ค่ะเอาเลย ตัวนี้ก็เตรียม
เอาแป้งใส่เลยค่ะ
ละลาย
แห้งแล้ว
ค่ะเตรียมละลาย
ร่อนแล้วค่อยใส่ ร่อนอีกทีหนึ่ง
อันนี้ผง โกโก้ละลายโกโก้กับกาแฟ
โกโก้กาแฟกลิ่นสามอย่างเลย
สามอย่าง
กาแฟพร้อมกันเลย
ใช่ใช่ เสียดาย
อืม
มหอมละ
อะไรยังไม่ทันได้นึ่งอบเลยหอมแล้ว
หอม ไม่กลิ่นมันออกแล้ว
เอออ๋อกลิ่นกาแฟไง
กลิ่นกาแฟ
หอมจนหิวกาแฟ
เออ กลิ่นกาแฟ
เอาแป้งแล้วแป้งสุดท้ายดิ
ใส่แป้งแล้วก็ตะล่อมก่อนแล้วค่อยปั่น
อ่าคราวนี้ลด speed ค่ะ
ก็ปี
ลด speed ตะอ่าใส่ตะอ่า
แป้ง
แป้ง
ร่อนแป้งใส่ลดลดเลยค่ะ ปิดเลยปิดเลยปิดเลยเพราะว่ามันจะเดี๋ยวมันจะฟุ้ง นะคะร่อนอีก ร่อนเสร็จแล้วใช้พายตะล่อม นะคะตะล่อมให้แป้งมัน เอ่อใช่ อีกคนนึงก็ได้เป็นคนตะล่อม
พี่อ่ะพี่ตะล่อมไป
เออคนอีกคนนึงคนตะล่อม
ผู้ชายเออเอาเลย
รอรออันนั้นรอ ตะล่อมนะคะปาดปาดแล้วก็ตะล่อมให้แป้ง
อ่า
ไม่งั้นมันจะ มันจะเป็นไต นี่เนี่ยของเค้กส้มของเด็กเมื่อเช้าที่ทำกันอะเป็นไต
ตะล่อมไว้
ก็ตั้งแต่มานี่สี่สี่วันมานี่มีมีนี่แหละที่เห็นตั้งแต่ทำมาตั้งแต่อบมาเป็นไต
อืม
แรง
แสดงว่ามันไม่เข้าอาจารย์
เราก็ปาดตรงกลางเข้ามา ค่ะ ค่ะละลายเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเนยแล้วก็ทำให้มันเป็นสายนะคะ หยอดเป็นสายอย่าอย่าจวดลงนะคะ อย่าจวด พอเราเริ่มมองไม่เห็นแป้งนะคะแล้วเราค่อยตี
ตีอีกรอบหนึ่ง
นะคะใช่ตี
อันนี้เราจะอบใส่อะไรคะอาจารย์
อันไหนคะนี่คะเรามีถ้วยถ้วยฟอง
ใส่ถ้วย ถ้วยกาแฟ
มันจะได้ดูน่ารัก ค่ะยังไม่รู้เลยว่าได้กี่ถ้วยครูก็ไม่เคยเลยนะ
อันอันนี้ต้องทำวิปปิ้งหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะใช่ค่ะวิปปิ้งวิปปิ้งหน้ากับหน้ามอคค่าเลยค่ะ
วิปปิ้งครีม วิปปิ้งโล ค่ะอ๋อแล้วก็วิปปิ้ง
ค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปละลาย ไปละลาย
อยากให้ใส่ถ้วย
อ๋อ
ใช่
แล้วก็